ขอดูหน่อย วิ จริงจัง เออ สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะสำหรับรายการ ดิโน๊ตพาเที่ยวนะคะ แน่นอนตอนนี้ลมดีมากๆค่ะ เราอยู่ที่ทองสุขพูลวิลล่าที่ ปราณบุรีเนาะบรรยากาศดีมากไปดูกัน ที่ชะอำที่หัวหินร้อนนะคะ แต่ว่าที่นี่ลมดีมากมันอยู่กลางป่ากลางเขาอะเนาะดูลมทุกคนดูลมเนาะบรรยากาศดีมากใครอยากมาพักผ่อนเนี่ยแนะนำที่นี่เลยราคาไม่แพงด้วยนะคะ แล้วก็บ้านใหม่สร้างใหม่สะอาดสะอาดเดี๋ยวพาไปดู นี่โซนบ้านพักเป็นพูลวิลล่าเป็นหลังๆเนาะบรรยากาศดีมากเก๋มากอะชอบ มีคนแนะนำให้มาพักน่ะเนาะคุณดุดหรือดิหัวเป็นไรคะ
ลมแรง
ทำไมเราต้องมาพักที่ทองสุขพูลวิลล่าคะ
ก็คือดีบ้านใหม่
อืม
สะอาด
อืม
สระว่ายน้ำมีอาหารเช้าลอยน้ำมี
อืม อืม
ดีควรค่าการมามีโปรโมชั่นด้วย
อืม อืม เฮ้ยมีโปรด้วยแสดงว่าบอกได้เราไปดูในเพจเพจ
ไปดูในเพจใช่
The Banana Activity นะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ทองสุขพูลวิลล่าเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เออ นี่มาดูห้องพักการทองสุขพูลวิลล่า ตกแต่งสวยด้วยอันนี้คืออะไรเผื่อไว้เลยเหรอ ดิฉันเองต้องถ่ายไหมคะ เออมาดูห้องน้ำค่ะชอบมาก สวยงามหรูหราแล้วก็ที่ของดิฉันค่ะ <laughs> มาดูข้างนอกบ้างนะคะ ศาลาอเนกประสงค์แล้วก็ สระว่ายน้ำส่วนตัวน่ารักเล็กๆนี่เป็นอีกห้องหนึ่ง เป็นสองเตียง ทุกห้องมีเตียงเสริมนะแล้วเขาก็ไม่ได้คิดตังค์เพิ่มด้วยมั้งแล้วก็ ห้องน้ำธรรมดาแต่ว่าเก๋สวยงาม ห้องนี้เตียงแบบ king size นะคะก็ใหญ่โตคล้ายๆกันเนาะ ทุกห้องจะมีเตียงอย่างที่บอกนะคะเป็นเตียงเสริมแล้วก็ เป็นห้องน้ำ สวยงามเด้อ เป็นห้องส่วนกลางอะเนาะมีโต๊ะทานข้าว มีมุมนั่งเล่นโซฟาจริงจังเด้อ ตกแต่งสวยเหมือนอยู่บ้าน มีครัวให้ด้วยตู้เย็นดีงามจานชามครบครัน เครื่องทำอาหารแล้วก็ด้านนอกเหมาะสำหรับนะคะ แขกหรือลูกค้าที่อาจจะต้องใช้วีลแชร์อะไรต่างๆดีนะ ผ้าเช็ดตัวพร้อมดีมากเหมาะสำหรับเล่นน้ำคืนนี้มาก จริงจังถ่ายแมวแค่ไหนอะ มุดโต๊ะถ่ายกับน้องแมว แมว เฮ้ย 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 เอาจริง เปลี่ยนได้เฉย ภารกิจของพวกเราในวันนี้นะคะ นอนอันนี้เหลือให้นอนเหรอ ได้ สระว่ายน้ำเป็นของเรา หนาวมาก มาอย่างอ่ะ <laughs> มันคือเล่นน้ำกลางป่ากลางเขาอะเนาะวิ่งเลยวิ่งเลย เออจ๋อมเลยจ๋อม สระน้ำที่นี่นางเป็นน้ำเกลือนะจ๊ะดีมากเลย น้ำเย็นสดชื่นแล้วก็เป็นน้ำเกลือ เลิศแล้วก็สระเป็นของเรา <laughs> เขามีโต๊ะสนุกขนาดใหญ่ด้วยนะคะนี่ใหญ่เกินตัวใหญ่เกินจริงถามว่าจะแทงลงไหม ไปดูกัน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น What happened?
เกิดอะไรขึ้น
ไม้ยาวไปไหนเนี่ย เหนื่อยมาก เหนื่อยเดิน เข้าใจแล้วทำไมเขาบอกว่าสนุกเกอร์เป็นกีฬาเดินเหนื่อยมาก พอแล้วค่ะไปเล่นต่อแล้วค่ะ ลงสักลูกสองลูก นอกจากจะมีสนุกเกอร์สนุกสนุกนะคะที่นี่ยังมีฟิตเนสด้วยสำหรับใครที่รักสุขภาพ มา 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 สำหรับใครรักสุขภาพอย่างเรา สู้ค่ะ โอ้
Three days later.
Morning ค่ะทุกคน วันนี้ฝนตกด้วยไปดูกันบรรยากาศฝนตกก็ยิ่งสวย นี่ ไม่เล่นหรอก เปื่อย เช้าเช้าอ่ะเนาะไปหาอาบน้ำดีกว่า ไปกันค่ะ คนแบบเราๆอ่ะเนาะ ขอแนะนำนะคะ ตอนคืนอย่าปาร์ตี้หนัก เหมือนตาย ไม่ได้เหมาะกับอ่างเลย ไปอาบน้ำธรรมดาเถอะ
หัวเขาอยู่ฝั่งนี้ หัวเขานอนซ้ายนอนขวา